ขำไม่ไหว ‘หม่ำ จ๊กมก’ ขยี้กระแสดราม่าลั่นหมดศรัทธาพอกันทีกับคนชื่อโน้ต ตลกซุปตาร์ ‘หม่ำ จ๊กมก’ แหวกกระแสดราม่าโน้ตอุดม อัดคลิปขยี้หนักลั่นหมดศรัทธาพอกันทีสักแต่พูดแต่สุดท้ายทำชาวเน็ตฮา เฉลยเป็นโน้ตเชิญยิ้มซะงั้น ตลกซุปตาร์ ‘หม่ำ จ๊กมก’ หรือเพชรไทย วงศ์คำเหลา พักหลังๆมักอัดคลิปล้อเลียนข่าวในโซเชียลขยี้ข่าวดัง ก่อนหน้านี้ก็อัดคลิปขยี้ข่าวแม่ปูนา ทวงหนี้จั๊กกะบุ๋มเชิญยิ้ม ล่าสุดก็ไม่พลาดจัดอีกกับกระแสร้อนแรงในโซเชียลดราม่าโน้ตอุดมแต้พานิช ในเดี่ยวสเปเชียลซุปเปอร์ซอฟต์พาวเวอร์ พูดพาดพิงถึงหลายเรื่องราวจนเกิดดราม่าหนัก ถูกวิพากษ์วิจารณ์จากคนดังหลากหลายวงการ โดยตลกชื่อดัง ‘หม่ำ จ๊กมก’ ได้โพสต์คลิปด้วยสีหน้าจริงจัง บอกว่าหมดศรัทธาพอกันที แต่งานนี้ไม่ใช่โน้ตอุดม แต่เป็นโน้ตเชิญยิ้มตลกชื่อดัง ทั้งนี้ได้มีชาวเน็ตเข้ามาเม้นแซวขำๆกันเป็นจำนวนมาก อาทิแสดงความคิดเห็นยังไงไม่ให้ทัวร์ลงทั้งสองฝ่าย อัจฉริยะจริงๆ ลุงโน้ตบอกผมผิดอะไร ผมรู้ทันพี่ตั้งแต่เห็นหน้าพี่หม่ำแล้วว่าพี่จะเล่นตับนี้ เล่นตรงๆไปเลยไม่ต้องมุกจ้ะพี่หม่ำ สอนอ้อมๆ ลุงหม่ำพูดได้ใจเลย